ถ่ายภาพเนาะมีพคนยามตีต้นทุเรียนเอาลูกหลายปีนี้ต้นทุเรียนกน็มีแต่ต้นงามๆเนี่ยทั้งงาม,มงามพร้อมงามหลายต้นก็นต้นน้อยเนาะ อันนี้มี่เพื่อนสนใจอยากชนพ่น,านยาล่องเฮียนพ่นวาฉันเลยให้เพื่อนพ่นไปเฮียนพ่นอยากเปิดพ่นวะบางทีชีได้เมื่อบ้านชีได้พ่นยาข้าหญ้าตอพ่นวะนี่กับบ้านท่าแก่เนาะกูบ้านทอแก่ กระบอกง่ยยพอปันไดเนาะขอเพียงมีเงินเขาว่านีต้นทุเรียนนี่จะบอกค่าปลูกเองต้นนี้เพียนปลูกเบื้องว่ามันสีปลูกมันชีหง่ายชำใดมันสีงามบ่ผูกไปมันก็นงามอยู่ดีเนาะนั่นก็ทางทางยา บางส่วนเขาก็ใช้ฟันเล็ดนี่ใช่กระพุยเนาะกระพุยสองร้อยลิตรมันมียูซีลูกเสาหนึง่งพ่นอยาก็มกระ็ระบรายประมาณแปดเก่าพุยเนาะต่อเสาหนึง่งมีกระดึงสายให้มี าจะเข้าเบื้องภาพเจเจเจะผูะกขาก็ให้ให้เขาไปเด้อหน่วยส่ายน้ำเปียกเด้อเขาดูเขายูทูปชาแนลลองเอาลงเบิ้องกเคยเอาลงเบิง้งจเถือลองเอาลงเบิง้งมันเป็นยังไงเนาะที่มีคนเข้าเบิ้งหรือบ่ ลงลินลินไปนี่แหละพอได้มวลชื้นสวนเนาะอันนี้กะกว้างอยู่เลยเลียดต้มต่ำบมมีต้นเด่นสูงเลยสวนนี้ก็มีอยคนงานคนอิจานคู่หนึ่งเนาะคนคนยาย่ของเราอยากกลับบานกับซองกับวัดได้กับผมมีเงินเนาะมีโยแต่มันบลาย คนใดเมื่อเมื่อวานเมื่อเมืองของเฮากะขอให้สะดวกปลอดภัยแดดเดอ้อพี่น้องเดอ้อมันนี้เด้อแดดกำลังดีเดลล้อะนี่ก็ตน้นต้นมงงะยึเนาะ

ข่ยาก็ใช้ติมเนาะประ้ลิตรเนาะใช้ติมเติมนี่ก็กว่า200ร้อยลิตรตั้งสองรกลิตรเนาะมีกาดดีก็เลยพอนอย่นยาวันนี้นะตัวันี้ก็น่าพี่น้องเนาะเจ้าพ่อข้าพอนอ่นยาไปก่อน